ครับ มื้อนี้มาอยู่ที่สำนักงานบ่าวแดน แลงนี้บ่าวแดนมีเมนูปลาไหลครับ ปลาไหล 1 กิโล ปลาไหล 1 กิโลเนี่ย บ่าวแดนสิทำเมนูปลาไหลแดดเดียวครับ สุดแซ่บ บ่าวแดนก็สิเอาปลาไหลไปคั่วก่อนครับ บ่าวแดนก็ได้คั่วปลาไหลมาเรียบร้อยแล้วครับ บ่าวแดนก็ผ่า ผ่าแล้วก็ทุบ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  ตัดหัวออก โลหนึ่งครับ บักหลายหนึ่งครับ โลหนึ่ง โตก็บ่ใหญ่ดอกครับ ใหญ่กว่าโป้มือจักหน่อย แต่บ่าวแดนนี่สิหมักแดดเดียวครับ ถ้าเบิ่งเครื่องปรุงของบ่าวแดนว่าสิมีหยังแหน่ครับ เครื่องปรุงของบ่าวแดนก็สิมี น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไป ซอสครับ 2 ช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไป รสดีครับ 2 ช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไป ที่ขาดบ่ได้ก็คือพริกไทย พริกไทยเม็ดได้ครับ บ่าวแดนเอามาตำโขลกให้มันละเอียด บ่าวแดนก็สิใส่ลงไป บ่าวแดนก็สิหมักให้เข้ากันครับ สูตรปลาไหลแดดเดียวครับ หมักเสร็จแล้วครับ แต่บ่าวแดนสิไปตากแดดตอนเช้าครับ ครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ยามเช้าๆ ที่สำนักงานของบ่าวแดนครับ ยามเช้านี้บ่าวแดนก็สิเอาปลาไหล บ่าวแดนหมักไว้คืน บ่าวแดนสิเอาปลาไหล ออกมาจากตู้เย็น ต่อไปบ่าวแดนก็สิเอาไปตากครับ พู้น ยามเที่ยง บ่าวแดนสิค่อยมาพลิกตากอีกรอบหนึ่งครับ ไปพี่น้อง แดนสิเอาไปตากก่อนครับ ครับ แดดฮ้อนๆ ยามเที่ยง พลิกปลาไหล ปิ้นปลาไหลครับ ด้านนี้แห้งแล้วครับพี่น้อง บ่าวแดนก็สิเอาไปตากต่ออีกครับ แดดกำลังฮ้อนๆ ครับพี่น้อง บัดนี้ค่ำพุ้นละครับ บัดนี้บ่าวแดนสิได้เก็บปลาไหลของเฮาที่ตากไว้ ก็ได้แห้งเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ยามแลงครับ ที่บ่าวแดนไปตากแดดปลาไหลไว้ พี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาไหล15 โตครับ ตากแดดจนแห้งก็เหลือบ่ใหญ่ครับก็เหลือน้อยๆส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เมนูมื้อนี้ บ่าวแดนสิเอาปลาไหลไปทอด ตำบักถั่ว แซ่บๆนัวๆครับพี่น้อง เดี๋ยวให้บ่าวแดนไป ทอดปลาไหลก่อนครับ ใส่ลงไป ไหลทอดไปเลยนะครับพี่น้อง พี่น้อง บ่าวแดนสิตักใส่ตะแกรงครับ นี่ครับพี่น้องปลาไหลแดดเดียวทอดครับเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไป บ่าวแดงสิมาตำบักถั่วครับบ่าวแดงสิตำบักพริกก่อนครับ ใส่บักพริกลงไปกระเทียมครับ บ่าวแดงตำก่อนนะครับ ตำพอหยาบๆครับ บ่าวแดงสิใส่บักถั่วลงไป บักถั่วปีครับพี่น้อง เดี๋ยวให้บ่าวแดงตำก่อนนะครับ ใส่มะเขือเทศครับพี่น้อง นาวครับ บีบเข้าไป แน่ครับ ผงนัวครับครึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาร้าครับ สองทัพพีครับ น้ำปลานิดนึงครับพี่น้อง บ่าวแดงก็ตำให้เข้ากันครับ หอมแล้วพี่น้องหอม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  ชิมก่อนพี่น้อง นัวแล้วครับพี่น้องนัวแล้ว มาเสียบมานวดน้ำบ่าวแดนครับ ปลาไหลแดดเดียวทอดครับ ข้าวปุ้นครับ คันภาษาไทยเฮาเขาเอิ้นว่า ขนมจีนครับ ตำบักถั่วปีครับ คันอีสานบ้านเฮาเขาว่าตำบักถั่วแหล่ มาพี่น้อง ไหลเป็นโตเลยครับ น้อง จังอันจะนับครับพี่น้อง แสบหลายแสบหลายพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมามามา แซ่บครับพี่น้อง ปลาไหลแดดเดียวพี่น้อง พี่น้องที่อยู่ในประเทศต่างประเทศ มาแซ่บนำบ่าวเดนนะครับ แซ่บครับพี่น้อง แซ่บหลายครับพี่น้อง สูตรบ่าวแดนเนี่ยแซ่บพี่น้อง ปลาไหลแดดเดียวทอด ตำบักถั่วปี ข้าวปุ้นครับ แซ่บ ยั่วๆ น้ำเนี่ยครับ แซ่บครับพี่น้อง บ่าวแดนก็อิ่มแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ พี่น้องถูกใจ ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ่าวแดนนำแน่ครับ พี่น้องก็อย่าลืมกดกระดิ่งเลยครับ เพื่อได้เบิ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้แลงนี้บ่าวแดนก็สิขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ